ครับวันนี้เกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ได้มาที่บ้าน วัง ที่นี่ตรงนี้บ้านอะไรบ้านโคกน้อยเนาะ
บ้านโคกน้อย
โคกน้อยนะครับ ตำบลวังทองนะครับ อำเภอ
วังสมบูรณ์
เกษตรวังสมบูรณ์นะครับ จังหวัดสระแก้ว วันนี้มาพบกับพ่อ แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
พ่อแดง
พ่อแดงนะครับครับ
ชื่อแดง
พ่อได้นำผลิตภัณฑ์ อาหารพืชEK88เรามาฉีดกับลำไยนะครับพ่อเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงครับ
ก็ดูมันแตกต่าง กว่าเดิม มาก
แต่ก่อนมันเป็นแบบไหนนะครับ
ก่อนมันก็ อย่างนั้นแหละโน่นอ่ะ
เอานี่ มาดูต้นนี้ไม่ได้ฉีดนะครับต้นนี้ไม่ได้ต้นนี้ฉีดไม่ได้ฉีดนะครับ
เออ ตัวนี้ไม่ได้ฉีด ก็ดูลูกมันก็แตกต่างกัน
ครับแตกต่างกันนะแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะ
อย่างนี้ก็ลูกมันเล็กๆ
มันไม่เสมอ แต่ลูกที่ได้ฉีดมันก็จะ ลูกเท่ากันนะครับ นี่ก็คือผลงานของพ่อไม่ได้ตัดแต่งเลยครับปล่อยธรรมชาตินะครับปล่อยธรรมชาติฉีดของเราอย่างเดียว
ธรรมชาติเลย
นะครับ นี่ครับดกนะครับ แกปลูกไว้กินเองนะครับไว้กินเองนะครับ ครับ โอเคงั้นก็ขอบคุณพ่อแดงมากนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวเอามาฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับจะได้ดีเดี๋ยวไปที่บ้านพ่อโอเคครับ
ครับครับ
งั้นขอบคุณมากครับ